สนับสนุนการเปิดบ้านมดดำช่วงที่ สี่ โดย Cake Seoul Body ซี ซี Whitening ขาวประดุจนางฟ้าท้าพิสูจน์แม้ล้างออกในครั้งแรก
อ่ะกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการผิวดีขึ้นเยอะเลย
ก็นี่ไงเคสไม่รับพี่ อันนี้เลยค่ะเป็น Cake Seoul อันนี้เป็นครีมที่รู้สึกว่าแบบปกติเนี่ยเวลานั่งรถสปอร์ตเนี่ยจะมีรถเบาะสีแดงใช่ป่ะถ้าปุ๊บเป็นยี่ห้ออื่นนั่งปุ๊บอาจจะเป็นคราบหรือบางทีผู้ชายมารับเงี้ยน่าเกลียดมากเลยแบบรู้เลยว่าลงผิวอะเวลาเราไปงานเงี้ยเราก็ต้องลงผิวคือการลงผิวเนี่ยมันทำให้แบบดีแต่ไม่ต้องไม่ต้องไปฉีดไม่ต้องกินแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ก็เหมือนกับรองพื้นผิว
อ่า
ไม่ใช่รองพื้นผิวมันก็จะมีคราบแต่อันเนี้ยอะให้ลองดูว่าทาปุ๊บก็ขาวเลยอ่ะนี่เป็นผู้ชายที่ขาวอยู่แล้วนะลองทาเดี๋ยวมันขาวเลย
อ่ะ ขาวเลยเหรอพี่
ขาวเลยแล้วก็คืออาบน้ำมันก็ยังขาวอยู่เพราะอะไรเพราะว่า
มันขาวเพราะครีมอะฮะใช่ปะ
ไม่ใช่คนจะคิดอย่างนั้นไงพี่มดดำลองไหม
อ่ะลองดู
อ่ะ
อ่ะพี่มดดำก็ขาวอยู่แล้วนะอ่ะนี่เห็นป่ะทาปุ๊บก็ขาวเลยขาวขึ้นอีกหนึ่ง step เลยอันนี้เอาก็ขาวอยู่แล้วอ่ะ
เออขาวขึ้น
ทา อย่างจะบอกแล้วคุณผู้ชมมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไร ยู วี filter อะพี่เหมือนเหมือนแบบ
อืม
ครับ
ว่ามันเป็นฟิลเตอร์ที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันแสงแดด
อ่ะ
ปกติเราอ่ะเป็นคนที่ทาครีมทาผิวอยู่แล้วถูกป่ะแต่ตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วจบเพราะว่ามีตัว
อืม
ยู วี filter แล้วเขาก็ช่วยกำจัดพวกสิ่งที่หมองคล้ำของผิวเราอ่ะพวกขี้ไคลพวกอะไรพวกเนี้ยจาก mix fruit เพราะว่าเป็นพวกผลไม้ต่างๆเอามา mix กัน
อ๋อคือนี่มาจากธรรมชาติเลยคือจากผลไม้ต่าง
ทุกอย่างใช่แล้วแล้วก็ยังมีสาหร่ายอีก
ๆอ๋อเหรอ
อืมใช่
มันค่อยๆขาวขึ้นหรือขาวแล้วทาแล้วขาวเลย
ก็เนี่ยมันจะไม่เป็นคราบเนี่ยอันเนี้ย
อ่ะ
อ่ะเนี่ยอ่ะชุดเนี่ยกับชุดสีดำเนี่ยไม่เป็นคราบเลยแล้วก็คือโดนเบาะเบอะไม่เป็นอะไรเลย
ที่คือ อ่ะสมมติกระโปรงดำอ่ะลองดูอ่ะสมมติลองทาอ่ะเอาจริงๆเลยนะอ่ะ
นิดเดียวนะ อ่ะ อ่ะจริงๆนิดโอ้ยเยอะไปนี่โอ้โหคุณผู้ชม
อันนี้ทาเยอะไปเลยอ่ะ
เอาเอาพี่มา
ทาแค่นิดเดียวพอนะแค่นี้
อันนี้เดียวนะ
อ่ะ
อ่ะ
นี่ทามือออยข้างนี้
อ่ะ
อ่ะเนี่ยทาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่เลอะเห็นปะปกติถ้าเป็นพวกครีมพวกนั้นผสมรองพื้นอ่ะมันก็
อืม
คือคือมันจะเลอะเสื้อใช่ไหมครับอืม
จะเลอะเลย ใช่อันนี้นะคุณผู้ชมมันจะกระตุ้นความขาวเพราะว่ามันจะมีคอลลาเจน
ครับ
คอลลาเจนคือในผิวเราเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้นะผู้ชายสมัยนี้ก็ดูแลตัวเองดีนะ
อ๋อ ทำให้ผิวเต่งตึง
อืม
ใช่แล้วเขาก็จะมีโคจิช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเป็นส่วนผสมที่แบบตอนนี้ฮิตมากที่เกาหลี
อืม
คือเหมือนบอกว่าปกติเนี่ยถ้าเราทาแล้วเนี่ยมันเป็นคราบเนี่ยมันทำให้ผู้หญิงแบบผู้ชายก็รู้ว่าผู้หญิงลงตัวพี่เคยเห็นใช่ไหม
อืม
มันไม่สวยมันไม่เนียนอ่ะ
เคยครับ คือเวลาจับแล้วมันจะแบบ
มันจะฝืดๆอ่ะแต่อันนี้มันแบบมันนุ่มมากแล้วคือเนื้อครีมก็หอมด้วย
ตึง
อ่ะขอเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมคุณตั้มเซจองฮะ
อ่ะครับผม อ่า
สวัสดีค่ะโอ้นี่
อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมพี่
ผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วใช่ไหม
ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรม
ปกติเนี่ยที่ทาแล้วเนี่ยเคยเห็นใช่ไหมว่าลงตัวมันจะเป็นเหมือนรองพื้น
เคยเห็นครับ ครับ
อืม
เวลาเรานั่งรถเบาะเบาะจะมีสีดำสีแดงใช่ป่ะมันก็คือจะ
อ่าแล้วอ่ะ
เนียนแล้วก็ขาวเลยใช่ไหมครับ
เลอะ เลอะเบาะอันนั้นอะ
เอ๊ะรองพื้นหรือเปล่า
อันนั้นน่ะคือรองพื้นไงแต่อันนี้ไม่ใช่ไงแต่บางคนเขาจะมีผิวแบบค่อนข้างสองสีพี่
แต่รู้สึกนุ่มๆดีนะครับ
เดี๋ยวก่อนฉันทาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าโกหกหรือไม่โกหก
มดดำ เอออะ
นี่ไง
อีตั้มมานี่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 
ทาไปเลย
ทาข้างเดียวอ่ะพี่
อ่ะทาเยอะขนาดนี้อ่ะ
ทาย้อนย้อน อันนี้ก็เยอะไป <laughs> อันนี้ก็เยอะไป
พี่มดดำ
มันไม่เหนียวด้วย
ไหนลองดูสิ
อ่ะเลอะป่ะสีดำ
เออมันไม่เลอะว่ะ
ก็มันไม่เลอะไงแต่นี่พี่ทาเยอะเกินไปมันต้องเลอะสิคะคุณ
คือทาเกือบหมดหลอด
เขาบอกว่าที่สำคัญมีกลิ่นโฟโรโมนเอ้ยฟีโรโมน
อ่า
ดึงดูดเพศตรงข้าม
ทำให้มีคนอารมณ์ทางเพศ
เอ อพี่มดดำ
ไหนดูสิน้องจะมีอารมณ์ทางเพศกับพี่ไหม
อ้าวผมทาละอ่ะ
เออผู้ชายก็ทาได้ก็จะมีกลิ่นผู้หญิงก็จะมีกลิ่นเพราะว่าเหมือนเป็นการดึงดูดเพศตรงข้ามด้วยแล้วก็เพศเดียวกันด้วย
อ่าไหนดมแบบ อืมหอมหอมจริงครับกลิ่น
เหรอ
จริง
หอม
แล้วพี่จะเสียตัวไหมหนู
เสียแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าขาวขนาดนี้น่ากินไงผู้หญิงตอนนี้เนี่ยดูสวยแล้วก็มีออร่าเพราะความขาวจริงๆต่อให้คุณแบบว่าสวยแค่ไหนถูกไหมผู้ชายจะมองผู้หญิงที่ผิวขาวถูกต้องป่ะ
ต้องซื้อหมดหลอดเลยพี่มดดำ ครับ ไม่ใช่ผิวขาวก่อนแต่คือเราก็ต้องดูด้วยว่าขาวแบบจริงหรือขาวปลอมเดี๋ยวนี้ขาวปลอมมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับใช่
ใช่ฉี่ก็ขาวซีดเหมือนผีถูกไหมตับแหกบ้างอะไรบ้างถูกป่ะแต่อันนี้มันขาวธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วย
อืม อืม
อันนี้เคยไปฉีดขาวดิผิวอ่ะ
เป็นไงมั่ง
ต้อตามองไม่เห็นเลยมีช่วงหนึ่ง
ฮะ
ใช่ไหม
และ
ตามองไม่เห็นเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
ก็คือตอนบ่ายๆต้องใส่แว่นตากันแดดตลอดเวลา
มันเป็นตาบอดพี่เพราะเราฉีด
จริงเหรอ
ม่านตารับแสงได้น้อยลงครับ
เออ กินเราก็ไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรบ้างถูกไหมเคยกินใช่ไหมไหนลองพูดซิว่ากินแล้วเป็นยังไง
เคยกิน ก็คือหมายถึงกูต้าหรือเปล่าครับก็คือก็รู้สึกว่ามันก็ขาวขึ้นช่วงที่กินก็ประมาณนั้นหยุดกินก็ค่อยๆกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าก็ยังคงผิวดีอยู่
ใช่กูต้า พอหยุดกิน ใช่ดำกว่าเดิมด้วยซ้ำ ใช่แต่อันนี้โดนแดดได้ด้วยเพราะว่ามันก็ป้องกัน
ไม่แล้วอันนี้มันมีส่วนที่ทำมีแพ้ไหมครับมีคนใช้
แต่อันนี้ที่ขาวเลย
ไม่มีไม่มีเอาเป็นคนแพ้ง่ายอยู่แล้วอันนี้ไม่มีเลยเขามีส่วนผสมเยอะมากเลยถ้าจะพูดคงไม่หมดพวกมีพวก
แล้วแพ้บ้างไหม อ๋อ
jojoba oil นะแล้วก็มี
โจโจ้บ่าวออยมีคุณสมบัติอะไรฮะ
น่าจะความชุ่มชื้นพวกนี้ครับ
อ่า
อ๋อ
อะโลเว
งั้น
มีตั้งเซจองใส่บ้างหรือเปล่า
ล่า
ไม่ครับ
มีคาโมไมล์ด้วยนะทุกอย่างมาจากธรรมชาติเหมือนคุณผู้ชมรับรองไม่แพ้แล้วก็อย่างที่บอกวันนี้เขาก็แบบดีจริงๆอ่ะเกาหลีเขาฮิตมากเลยเพราะเห็นว่าเกาหลีส่วนมากเขาเน้นขาวเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เวลาเขาขึ้นเวทีเขาก็จะทาพวกเนี้ยก่อนขึ้นเวที
ใช่
จริงเหรอแล้วเป็นคราบล่ะ
มันจะมีมันมันมันจะมีออ
เออ
มันไม่
ร่าครับ
แล้วเวลาเหงื่อออกอะพี่มันออกไหมมันจะเป็นขาวๆไหม
เป็นไง ไม่เป็นไม่เป็นอะไรเลยไม่ไม่ไม่อย่างที่บอกเห็นป่ะเนี่ยมันซึมไปแล้ว
ไม่เลยใช่ไหมครับ
แล้วผู้ชายควรต้องใช้เพราะผู้ชายไม่ค่อยดูแลตัวเอง
อืม
แล้วคือเป็นครีมที่แบบว่าทาแล้วมันก็จะดีขึ้นอย่างที่บอกผู้หญิงก็ต้องทาอาบน้ำเสร็จก็จะขาวขึ้นอีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่ครีมรองพื้นที่มาดามนึกออกไหมครีมรองพื้นที่เราทาที่หน้าเนี่ยหรือตามที่ต่างๆเนี่ยล้างปุ๊บมันก็คือจบกัน
อืม มันจะขาวขึ้นไปเรื่อย
เหรอ
มันเป็นการหลอกลวงแต่อันเนี้ยทาแล้วคือมันก็ยังซึมอยู่ในผิวถ้าผิวเราชุ่มชื้นขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเดียวคุณผู้ชมไม่ต้องทาครีมอะไรเลยแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวมันมีครบหมดทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็น ยู วี filter มีการมีคอลลาเจนแล้วก็มีการเพิ่มฮอร์โมนดึงดูดผู้ชายมาอีกเนี่ย
ๆอ่าอันเนี้ย
จริงหรือเปล่า
อ่ะดู
อันนี้พี่พี่มดดำสนใจแค่ตรงนี้แหละเออ
อันนี้มันมีโฟโรโมนไอ้ฟีโรโมนตรงนี้นี่แหละฟีโรโมน
เดี๋ยวพี่จะลองไปเดินตรงวินมอเตอร์ไซค์ก่อน
เออลองเลยเมื่อกี้ทาไปเยอะมากเลยนะ
ทาใหญ่เดี๋ยวฉันจะไปลองเอาเริ่มจากตากล้องดูเดี๋ยวตาตากล้องของฉันมีอารมณ์ทางเพศกัน
เอาอยากเอาอยากให้ให้คนผิวเข้มมาทาดูได้ปะ
ใครดิ
ใครก็ได้
ตักแถลงไปเชิญตักแถลง
ตักแถลง
เอาอย่างนี้คุณตั้มเซจอง
เมื่อกี้
ไหน
อ่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็น
ตักแถลงตักแถลง
ตักแถลง
อันนี้มาจากประเทศอะไรคะ
เออเช็กโกสโลวาเกีย
โอเค
คุณตักแถลงเชิญเชิญ
อันนี้อันนี้คือ
อ่า
อ่า อ่า
ทำไมเพราะอะไรเพราะอะไร
นางเป็นนางเอกเรื่องผีจูอ่อน
อ่า
เอา เชิญเชิญมาลองครีมหน่อย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอยากให้พี่ลองเพราะว่าเราสามคนผิวค่อนข้างจะขาวไง
อืม
ครับผม
เออ
แล้วคืออยากให้ลองกับผิวสองสีหรือออกไปทางดำดำนั่นแหละ
ดำดำ
แต่ว่าเราพูดดูสุภาพไม่ต้องใช้เยอะนะคะเพราะมันจะเปลืองค่ะ
เอาเยอะๆสิท่านก็มา
ก็เดี๋ยวผู้ชายเดี๋ยววินมอไซค์เข้ามาทั้งวิน
อ่ะลองลองดูลองดูว่าจะขาว
เราต้องย้อนหลุมขนนะคุณผู้ชมอ่ะ
ดูสิครับว่าจะขาวขึ้นหรือเปล่า
ทำไมต้องย้อนรูขุมขนเพื่อ
เอาก็เวลาการทาครีมมันจะต้องอ่ะนี่ไงสัตว์
ซึมเข้าผิว ซึมเข้าผิวเลย
เออมันจะเข้าเลยนี่ไงเพราะว่า
เหรอเหรอเหรอ
ย้อนย้อนขึ้นไป
โดยเฉพาะคนที่ขนเยอะๆนะไม่ติดขนด้วย
ว่าถ่ายที่ไทยหรือเปล่าคะ
อุ้ยทำไมขาวล่ะตา
ขาวเลย
เออขาว
ไม่ต้องฉีดเลยนะคะ
พี่รักขาวจริงนะ
อ่ะขาวเนียนไหมคะ
ดูดูสวยขึ้นด้วย
ยังค่ะ
อ๋อ
อ่ะเนี่ย
ทำไมขาวกว่าหน้าล่ะ
เออ เนี่ยเห็นป่ะมันจะเนียนแต่เมื่อกี้ใช้เยอะไปหน่อยอะโดนกระโปรงก็ไม่เป็นไรนะกระโปรงสีดำเห็นป่ะเนี่ย
โถ
ปกตินี่คือถ้าเป็นรองพื้นมันก็เลอะแล้วไงไม่โปะไงโปะไง
เออ
ขาวเลย
ปกตินี่คือแต่ชุดนี่ก็คือ
ไหนพี่ตั๊ก
ดูเอานี่สิ
จ้ะ
ตายแล้วเห็นไหม
เลอค่านะ
ทาปุ๊บผู้ชายมาเลยอ่ะเออ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ไม่พี่ตั๊กก็นี่ลองเปรียบเทียบสองแขนดูที่ทากับไม่ทาอ่ะ
เออ
ต้องฉีด
เออทักหล่อนเลยนะ
เออ
ผิวขาวเลย
ขาวเลยเห็นไหมไม่ต้องฉีดด้วยไม่ต้องกินเปลือง
เขาบอกว่ามีฟีโรโมน
ใช
ครั่บ
เป็น
ที่ไปกระตุ้นความต้องการทางเพศ
ใช่ครับ
ถูกต้องผู้หญิงทุกคนมีและผู้ชายทุกคนมี
อย่างหน้าอย่างตั๊กหรือหน้าอย่าง
ก็เดี๋ยวรอดูไงออกไปมีมอเตอร์ไซค์จะทักไหม เพราะตอนแรกมีมอเตอร์ไซค์เฉยๆแต่พอทาไปปุ๊บแค่ข้างเดียวนะเออ
มีว่าอะไรจะมาหัวเราะโอ
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะเนี่ยมาดูดิเห็นไหมมาแล้ว
้
ว้าย
เออ ค่ะ
สรุปแล้วมันทำมาจากอะไรทำไมมันถึงทำให้ผิวขาวก็ทันทันทีขนาดนั้น
ก็มันทำจากธรรมชาติมันมีกลูตามินมีโคจินะคะแล้วมันก็มีแบบทุกอย่างเนี่ยผสมความเขาเรียกว่าข้อดีของการทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นออยเป็นคนผิวแห้งมาก
อืมกิกก้าไว้คือ สารตัวนึงที่ช่วยความขาว
เขาเรียกว่าเป็นการบำรุงมากกว่าทุกอย่างมันมาจากธรรมชาติมันเป็นการบำรุงหมดจะไม่มีการมีประลงประหลอดอะไรทั้งนั้นค่ะ
โนปะนะอืม
ไม่มีประหลอดนะถ้ามีประหลอดก็คือจะขาวไม่จริง
โอ้
มันคือแบบมันต่างจากครีมบางตัวไงครับคือ
ลองทำ
มัน
เอ๊ะทาแล้วกระดำกระด่างล่ะมันไม่กระด่างใช่
ครีมบางตัวมันจะแบบ
ไม่ไม่
ไหมสีดำจุด
สีมันจะเสมอกันพี่มดดำเห็นปะ
เออเออเออ
เนี่ยมันแห้งเร็วด้วยถ้า
เอาละฮะคุณออยฝากแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากนี่เอามาให้ด้วยหรือเปล่า
เอามาให้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่สำหรับ Cake Seoul นะคะใครที่อยากจะขาวแบบว่าขาวแบบเหมือนเกาหลีเพราะมีมีฟีโรโมนแล้วก็มี ยู วี filter แล้วก็มีทุกอย่างมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองว่าได้ผลแน่นอนยังไงก็สนใจนี่เลยค่ะ
อืม
Cake Seoul ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวฉันขอไปทานหน่อยดูซิจะมีใครมาสนใจฉันหรือเปล่า
ถ้ามีล่ะเหมาไหม
ฮะเหมาเหมาหมดเลย
เหมาหมดก็
โรงงานมีเท่าไหร่เจ๊เหมาหมด
เออ
อ่ะขอบคุณน้องนัทด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แน่นอนเราจะมีหนุ่มหล่อๆนี่มาในรายการนี้ทุกอาทิตย์
เปลี่ยนทุกอาทิตย์เลยเหรอ
ก็ทุกอาทิตย์แล้วเดี๋ยวจะหาสุดยอดหนึ่งคนที่จะมาทำ
อืม อ๋อ
คือมันเป็นวิธีที่เด็กเข้ารายการอะไร
อ่าเป็นอย่างนี้นี่เอง
เห็นด้วยไหมครับตั๊กขา เอาละครับกลับมาเปิดบ้านมาดามได้ไหมนะทาง Green Channel แห่งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณออยสุรตา
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
กับความสนุกสนานอย่างนี้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณน้อง
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นัทครับ
ขอบคุณมากครับ
โอกาสหน้าน้องนัทแวะเวียนมาใหม่
ยินดีครับผมยินดีครับมาแน่นอนครับขอบคุณมาก
นะครับขอบคุณน้องนัทครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
น้องนัทที่ไม่เล่นละครแล้วเหรอช่วงนี้
อ่าคิวถ่ายจบไปครับเรื่องมนต์จันทราก็จะ on ช่วงประมาณเมษาเนี่ยครับผมใช่ครับ
อืม นะ
ช่วงนี้ว่างครับแล้วแต่พี่มดดำเลยครับผม
เอาละเป็นผัวพี่เลยกันน้อง
อ่ารวยกว่านะ
เดี๋ยวพี่ลองทาฟีฟีโรมีนที่จะเป็นยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมาบอกวันนี้ขอปิดบ้านมาดามก่อนแล้วครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วจ้า ช่วงนี้ที่รอคอยกันนักรอคอยกันหนากับโปรโมชั่นกิฟเก๋ยูเรกาเพราะเค้กโซลที่ราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมสุดแสนเก๋โทรมา สามสิบ สายแรกท้าให้ลองเหลือ สองพันสองร้อย บาท และยังไม่พอ คุณออยยังใจดี พิเศษให้กับแฟนๆ รายการที่โทรเข้ามา สิบเก้า สายแรก แจกฟรีไปเลยหนึ่งหลอด มูลค่า สองพันห้าร้อย บาท โอ้แม่เจ้า กดเบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ กันได้เลยนะบัดนาว เพราะเขาส่งฟรีทั่วประเทศนะ จะหาว่าไม่บอก สนับสนุนการเปิดบ้านมดดำช่วงที่ สี่ โดย Cake Seoul Body ซี ซี Whitening ขาวประดุจนางฟ้าท้าพิสูจน์แม้ล้างออกในครั้งแรก